มา ขวาไปปราบปราม เดินขวาไปครับปราบปราม นี่ครับออกมา วัดระยะกันขวาไปครับปราบปราม เดินเข้าหาเข้ม ดูครับจิ้มท้องไปเข้ม ตั้งกำแพงหน้าคาไว้เข้ม เสียบมาครับปราบปราม ดูครับ แข้งขวามาเม็ดหนึ่งตีขวาไป ศอกไปครับ มีดอกมาเสียบซ้ายปราบปราม เทไปเลยครับ ยังไม่ลงครับ อาจารย์ณัฐพลมหาราชแยกออกมา นี่ครับวางซ้ายปราบปราม นี่ครับ นี่ครับโอ้โห มาเป็นชุดเลย แต่ว่าเข้มขวางไว้ก่อนครับ มา หมัดขวามาครับเข้มปราบปรามก็เตะขวาสกัดไว้ครับ ดูครับช่วงปลายยกสี่ครับ แม่ ขวายัง ปราบปราม ส.กิตติศักดิ์หรือว่ามัสแตง